สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Dromme คุงนะครับ ซึ่งตอนเย็นนี้เกมเศรษฐีมีการอัปเดตโหมดใหม่นะครับ คือโหมดล่าสมบัตินะครับ ในโหมดล่าสมบัติ มันจะมีให้เราเลือกนะครับว่าจะเล่นคนเดียวหรือโจมตีครับ สำหรับการโจมตีนะครับ จะเป็นการแบบมีโจมตีและป้องกันนะครับ ส่วนเล่นคนเดียวมันจะเป็นแบบ เคลียร์สเต็ปนะครับ ภายในหนึ่งวันก็สามารถ เคลียร์ หนึ่งโหมดได้หนึ่งโหมดนะครับ และ ก่อนแรกให้เราเรียกลูกเต๋านะครับ ครับ นี่คือลูกเต๋าส่วนกลางนะครับ คือ สิบสี่ ครับ สมมติว่าเราไม่พอใจกับแต้มเราใช่ไหมครับ เราก็สามารถกด เปลี่ยนแต้มตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมพอใจแล้ว ผมเลือกก่อน ใครที่มีการ์ด S บวกเยอะๆนี่ได้เปรียบนะครับ S บวกมีถึงสี่แต้มครับ ส่วน S สามแต้มครับ A บวก สองครับ แล้วก็ A หนึ่งครับ สามารถใช้ การ์ด A ถึง S บวกนะครับ ถ้าเรา เลือกการ์ดเสร็จแล้วให้เรากด ตรงคำว่า Start นะครับ สมมุติว่าเป็นคะแนนเสมอกันนะครับ เราก็จะเป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับ ในสเต็ปหนึ่งก็จะมีอยู่ ในหนึ่งโหมดจะมีอยู่ห้าสเต็ปนะครับ แล้วก็เคลียร์สเต็ปต่อไปนะครับ ส่วนโหมดโจมตีครับ สมมติว่าเราเจอผู้เล่นที่เก่งกว่านะครับ เราก็สามารถ กดหาผู้เล่นใหม่อีกครั้งได้นะครับ โดยการกดที่ตรงนี้นะครับ หาอีกครั้งครับ หาไปครับ โอเคครับ ผมเริ่มล่าครับ ใช้ลูกเต๋านี้ ถ้าเราแพ้เราจะไม่สามารถใช้การ์ดที่แพ้ และใช้ ลูกเต๋าที่แพ้ได้อีกในวันนี้ครับ เราจะสามารถ ใช้ได้ในวันใหม่ครับ ในวันที่มันรีเซ็ตใหม่ ตอนตีสี่ครับ ผมยังไม่พอใจนะครับ โอเคครับ ในการที่เราจะชนะได้เราต้องชนะ สองในสามนะครับ ผมชนะสองตัวแล้วครับ ก็ชนะไปครับ ล่าสมบัติไปเรื่อยๆครับ วันหนึ่งสามารถเล่นได้ห้าครั้งนะครับ ส่วนบทป้องกันนะครับ เราก็ให้เลือกการ์ดสามใบนะครับ ผมจะเลือกเป็น ให้เลือกลูกเต๋านะครับ เมื่อมีลูกเต๋าเก่ง การล่าก็จะดี แล้วก็เริ่ม โจมตีนะครับ เห็นว่าจะมีเวลาจับอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อมันมีจับเงินก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ ณ จุดๆนี้เราก็สามารถกดออกไปได้เลยนะครับ เมื่อเรากดออกไปแล้วเวลาก็ยังจะไม่หายนะครับ ทีนี้ครับเงินก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะครับ เรามาสุ่มข้างล่างกันนะครับ เอา ตามหาจี้ใหม่กันนะครับ มี มาสามจี้นะครับ จี้ สำหรับใช้ในแผนที่สมรภูมิรบนะครับ นี่ครับ จี้แรกเป็น อุปกรณ์อเนกประสงค์นะครับ เพิ่มค่า เอช พี สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชิ้นที่สองครับ สำหรับ S บวกนะครับ ไม้ตะพดของผู้บัญชาการนะครับ เมื่ออัพสูงสุดเพิ่มค่าโจมตี สามร้อย ครับ และชิ้นสุดท้ายครับ นี่ครับ เอา ประแจทองคำนะครับ เมื่ออัพสูงสุดเพิ่มอัตรา การซ่อมแซมป้อมปราการ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาหากันครับ ผมจะหาจากกล่องที่ผมเปิดได้จาก อีเวนต์ Festival ครับผม ดูว่าจะได้หรือไม่ A บวกสิบเอ็ดครับ A บวกครับ ผมจะขอไม่เปิด A ถึง S ละกันนะครับ เพราะมันมีโอกาสได้ยากครับ แต่ A บวกครับ นี่ก็เป็นของรางวัลจากการเล่นชนะแบบ โหมดล่าสมบัตินะครับ ก็มีคิตตันครับ คิตตันใช้ทำอะไรหรอ เนี่ยเมื่อเราสะสมได้มากๆเราก็สามารถแลกของรางวัลได้นะครับ ของรางวัลมีสองแบบนะครับ การ์ดกับกี้เครื่องรางครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอหยุดเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามนะครับ และแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย